ว่าหยุดยาวแบบนี้หลายๆคนนั้นคือมุ่งเดินทางมาที่จังหวัดเชียงใหม่เยอะก็อย่างแน่นอนเลยแหละนะครับรถอาจจะติดยาวตั้งแต่ช่วงนู้นเลยครับ วันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์นะครับหรือในช่วงวันจันทร์อังคารที่ผ่านมาครับวันนี้วันพุธ 13 เมษายนครับทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยเฉพาะสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่มีมาตรการอย่างไรกันบ้างเราจะได้มาพูดคุยเรื่องนี้กันนะครับกับผู้ร่วมรายการครับหัวหน้าอรุณปินตาหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ครับ หัวหน้าสวัสดีครับ โอ้เชียงใหม่ช่วงนี้รถ คึกคักทีเดียวหัวหน้าครับเพราะว่าทั้งขาออกก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็นคนที่อื่นแต่ว่ามาทำงานที่เชียงใหม่มาเรียนหนังสือที่เชียงใหม่นะครับหัวหน้าแต่ว่าขาเข้าก็เยอะเหมือนกันก่อนที่เราจะพูดถึงมาตรการต่างๆหัวหน้าครับขอย้อนไป ตอนช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ต้นปีหัวหน้าครับเชียงใหม่เราเกิดอุบัติเหตุมากน้อยขนาดไหนครับหัวหน้า
ครับในช่วงของ ส่งท้ายปีเก่านะฮะก็คือปี
ครับ
64นะฮะเข้าปี 65 ก็มีอุบัติเหตุ ค่อนข้าง เยอะนะฮะ
ครับครับ
เราอยู่ลำดับประมาณที่ 3 ของประเทศเลยนะเรื่องของจำนวนผู้เสียชีวิตนะฮะ
อืม ครับ
ก็ตัวเลขก็คือเสียชีวิตอยู่ที่ 11 รายนะครับซึ่ง
ครับ
ก็เป็นที่น่าค่อนข้างเสียใจฮะเสียชีวิตเนี่ย1รายก็เสียใจแล้วเนาะนี่เสียชีวิตค่อนข้างเยอะซึ่ง
ครับ
ถ้าดูข้อมูลตัวเลข ในช่วงธรรมดาของเชียงใหม่เนี่ย ก็โดยเฉลี่ยนะก็1ช่วงปกติ365วันเนี่ยก็1วันเนี่ยก็ประมาณ1จุดกว่าๆซึ่งก็ค
อืมื
อว่า1เดือนเนี่ยก็ประมาณ40กว่า50กว่านะครับช่วงเทศกาล
อันนี้คือช่วงทั่วไปที่ไม่มีเทศกาลนะหัวหน้าครับ
ช่วงเทศกาลก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะเชียงใหม่ก็อย่างที่ทางท่านพิธีกร ได้พูดก็คือว่ามันเป็นจังหวัดที่ค่อนข้างที่ใหญ่อะนะไม่ใช่ค่อนข้างที่ใหญ่นะ
ครับ ครับ
เป็นอันดับต้นๆของประเทศทีนี้วอลุ่มของการจราจรเนี่ยเยอะมากการใช้ รถเนี่ยก็เยอะจำนวน รถจักรยานยนต์เนี่ยผมดูข้อมูลจากสถิติของกรมขนส่งทางบกของเชียงใหม่เนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ1ล้านคันนะเกือบ 1ล้านคันเฉพาะของเชียงใหม่ 1ล้านคันแล้วก็มี
ครับ เฉพาะเชียงใหม่เนี่ยนะครับหัวหน้าครับ โห เหรอฮะ
รถที่เป็นรถส่วนบุคคลอีกจำนวนมากนะครับ
ครับครับ
วันก่อนก็มีกรรมาธิการมาเยี่ยมเขาก็สงสัยเอ๊ะทำไมเชียงใหม่เนี่ยมีทั้งอะไรนะ ทางข้ามทางลอดต่างๆระบบ ต่างๆก็พร้อมทำไมคนยังตายเยอะอยู่นะฮะ
อืม
ก็เดี๋ยวคงจะได้ลงรายละเอียดกันก็คงจะเป็นเรื่องของหลายๆส่วนนะส่วนใหญ่นะก็จะเป็นเรื่องของพฤติกรรมซะมากกว่านะก็ปีใหม่ก็เสียชีวิต
ครับ
11 ราย
ครับ
ก็เยอะอยู่ก็เยอะอยู่นะครับ
11รายนี่คือจริงๆเราดูเหมือนว่าเอ๊ะช่วงปีใหม่65เนี่ย การท่องเที่ยวอาจจะยังไม่คึกคักแต่อุบัติเหตุยังมีอยู่ซึ่งถ้าหากว่าเราย้อนไปเมื่อแบบตอนที่ไม่มีโควิดครับหัวหน้าเอกว่าแบบรถมันน่าจะเยอะกว่านี้แต่พอปี
คือ
ส่งท้ายปีเก่า64เข้ามา65การท่องเที่ยวอาจจะยังไม่คึกคักแต่กลับกลายว่าอุบัติเหตุตัวเลขก็ยังสูงอยู่สำหรับการเสียชีวิต
คือตรงนี้การท่องเที่ยวซึ่งเราก็เข้าใจกันอยู่แล้วว่า
ครับ
ปี 62 เนี่ยเริ่มมีสถานการณ์โควิด 63 นี่มีเคอร์ฟิวมีการห้ามเดินทาง เพราะงั้นปี 63 ก็จะไม่ค่อยมีพอเข้ามาปี 64 ต่อ 65 เนี่ย
ครับ
เหมือนกับว่ากระแสของโลกก็ว่าได้เนาะที่เขาจะ ให้ เรื่องของโรคโควิดเนี่ยเป็นโรคที่เกือบจะเป็นโรคประจำถิ่นแล้วแต่ว่าเขายังไม่ประกาศให้เองเพราะงั้น
ครับ
คนก็มีความ เขาเรียกว่าความเกรงกลัวต่อโรคเนี่ยผมใช้คำที่ว่าน้อยลงคนก็กลัวน้อยลงคือ
อื ม
ก็เหมือนกับเป็นไข้หวัดใหญ่ต่างๆเพราะงั้น
ครับเพราะว่าเรารู้จักวิธีป้องกันตัวเองแล้วเราไปไหนเราใส่หน้ากากเราล้างมืออะไรอย่างนี้แล้วหัวหน้า
เขาก็จะเก็บเงินเก็บทองเก็บไว้ หลายๆปีก็
ครับ
อยากจะคือเหมือนคน ถูกจำกัดเสรีภาพอะอยากจะออกไปพื้นที่ต่างๆเพราะงั้น
ครับ อืม
ความอยากจะมาท่องเที่ยวแล้วก็เชียงใหม่อย่างที่ท่านทราบก็มีแหล่งท่องเที่ยวโอ้โหมากมายมหาศาลผมว่าเป็นระดับต้นๆเลยนะของประเทศนะ
ครับ ครับครับหัวหน้าครับ
ทั้งขาเข้าขาออกมีแขกจำนวนมากเข้ามาเที่ยวนะ
จากสถิตินี่คือถ้าเราจัดเป็นกราฟสาเหตุหลักของอุบัติเหตุบนท้องถนนเชียงใหม่สาเหตุหลักนี่มาจากอะไรครับหัวหน้าครับ
มันมี4ตัวท่าน
ครับ
ตรงนี้ขออนุญาตเน้นย้ำมันมี4ตัวนะฮะ
ครับ
ที่มี นะครับเป็นนำหน้าคนอื่นนะฮะข้อที่1นะฮะ
ครับ
เรื่องของการขับรถเร็วนะ โดยเฉพาะการรถเร็วแล้วก็มีการตัดหน้ากันอย่างเคสของวันนี้เป็นวันเริ่มที่เรียกว่าเป็นเจ็บอันตรายก็มีเคสของการตัดหน้าอยู่ที่จอมทองเดี๋ยวผมจะเล่าละเอียดให้ฟังนะ
อืม ครับ อ๋อครับ
2ก็คือเรื่องของเมา นะฮะ แล้วก็เรื่องของ ตัดหน้าเร็วเมาแล้วก็เรื่องของจักรยานยนต์4ตัวนี้นะก็เป็นสาเหตุวันนี้ 100% เลยเป็นเรื่องของจักรยานยนต์ทั้งสิ้นเรื่องของเคสที่เกิดขึ้นจำนวน5ครั้งเป็นเรื่องของ
ครับครับ
ที่เกี่ยวข้องกับจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์นี่นะฮะครับผม
อ๋อ ถ้าหากว่าถามถึงถนนครับหัวหน้าส่วนใหญ่จะเป็นสายหลักสายรองหรือในชุมชนยังไงไหมครับหัวหน้าครับ
วันนี้ก็ครึ่งๆนะฮะครึ่งๆแต่ว่าดูจากเท่าที่ผมทำงานได้มา10
ครับ
ปีเนี่ย ถนนที่ เกิดมากที่สุดนะจะเป็นถนนที่มีรถสัญจรเยอะๆแล้วก็ มีเป็นทางตรงเนี่ยจะอันตรายยิ่งโดยเฉพาะยิ่งที่มันมีแยกอ่ะเดี๋ยวนี้ทางหลวงเนี่ยเขามี
อืม ครับครับ
หัวโตมีการจุดกลับรถตรงจุดที่มีการทำอย่างนี้จะไม่ค่อยมีอุบัติเหตุยกเว้นการชนท้าย
อื
ก็จะมีนะฮะ
ม
เพราะงั้นเราไปบอกว่าถนนในหมู่บ้านอะไรเงี้ยจริงๆแล้วก็คือไปดูข้อมูลหลายๆปีเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นถนนของ หน่วยงานที่ ถ้า เข้าใจง่ายๆคือถนนที่มันมีเลขตัวเดียว2ตัว3ตัวเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีสถิติค่อนข้างเยอะส่วนในหมู่บ้านเนี่ยก็มีบ้างแต่ว่าไม่มีนัยสำคัญนะครับ
ครับครับ อื ม ถ้าหากว่าพูดถึงยานพาหนะก็แน่นอนจักรยานยนต์ แล้วส่วนใหญ่ก็คือไม่ค่อยจะสวมหมวกกันน็อกเท่าไหร่หัวหน้าใช่ไหมครับ
จักรยานยนต์ ปีนี้ 100% นะที่เกิดเหตุ
ครับ อื
เกิดขึ้น5 เคสนี่เกิดจากมอเตอร์ไซค์หมดเลย
ม ครับครับ
นะครับ คือหมายความว่าการนับข้อมูลเนี่ยจะนับการที่จะต้องแอดมิดคือเกิดอุบัติเหตุปุ๊บนะฮะถ้าเกิดว่าเสียชีวิตนับเรานับอยู่แล้วนะเราก็ลงข้อมูลอยู่แล้ว
ครับ
แต่ถ้าเป็นบาดเจ็บเนี่ยคือจะต้องแอดมิดเข้าโรงพยาบาลก่อนถึงจะนับเคสทั้ง แอดมิด เคสที่เกิดขึ้นทั้ง5ครั้งของวันนี้นะฮะ
ครับ
ก็เป็นเคสที่เกิดขึ้นกับรถจักรยานยนต์ 100% นะครับ
อื
100% นะครับ
ม ครับคุณผู้ชมก็นี่แหละครับรถจักรยานยนต์จริงๆไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็ตามแต่ถ้าเราประมาทก็อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เหมือนกันอันนี้เป็นเฉพาะที่เราคุยกันในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปีที่ผ่านมาทีนี้หัวหน้าครับสงกรานต์ทางจังหวัดเชียงใหม่เองทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่หรือว่าส่วนงานที่เกี่ยวข้องมีเรื่องของมาตรการดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวอย่างไรกันบ้างครับ
มาตรการที่เรามีนะผมว่าเพียงพอนะคือเอาเรื่องของเจ้าภาพก่อนเจ้าภาพเนี่ย
ครับ
มาตรการที่ออกมาเนี่ยเขาเรียกว่ามาจากทางสปท.ศูนย์ อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยซึ่งมีท่านผู้ว่านะครับท่านประจนปัสกุลเป็นผู้อำนวยการศูนย์นะ ซึ่งก็ได้มีการประชุมกันจริงๆเราก็ดูแลเรื่องของความปลอดภัยทางถนนทั้งปีเลยนะ365 วันไม่ได้ เฉพาะของเทศกาลปีใหม่หรือว่าเป็นสงกรานต์นะฮะ
ครับ
ซึ่งก่อนที่จะเข้าสู่ปีใหม่เมืองเนี่ยเราประชุมกันเมื่อวันที่ 29 นะฮะ
ครับ
ก็ออกมาตรการทั้งในส่วนของ ที่เป็นการจัดตั้งด่านต่างๆนะครับ
ครับ
ด่านเนี่ยเรามี ที่เป็นปกติอยู่แล้วเนี่ยก็คือทุกๆอำเภอก็จะมี2ด่านนะฮะทางถนนสายหลักอย่างเช่นถนนสายหางดงนี่ก็จะมีด่านแต่ว่าจะเป็นด่าน ที่ผมใช้คำว่า จัดตั้งโดยอำเภอแล้วก็ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในด่านนี้ก็จะมี
ครับ
บุคลากรที่ สามารถที่จะอำนวยความสะดวกแล้วก็บังคับใช้กฎหมาย ได้เข้ามาร่วมนะฮะจำนวนทั้งหมด44 กว่าด่านแล้วก็
อืม
นอกจากนี้ก็ยังจะมีด่านชุมชน200 กว่าแห่งนะตามท้องถิ่นต่างๆนะครับ
ครับครับ
ก็ในด่านนี้ก็ บางที ท่านอาจจะมองว่าไม่เห็นจะมีประโยชน์แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะถ้าหากไปถาม ผู้ใช้ รถใช้ถนนหลายท่านเนี่ยนะฮะมีด่านมันก็อุ่นใจไงมันเหมือนกับว่า
ครับ
ทางภาครัฐเนี่ยไม่ได้ทิ้งประชาชนก็มีการให้การดูแลนะครับมีการให้บริการอย่างเช่นอยากจะกินกาแฟก็แวะไปที่ด่านอะไรต่างๆนะ
แวะได้
ก็มีมาตรการส่วนมาตรการอื่นๆนะอย่างเช่น ในส่วนของขนส่งก็ทำดีมากนะขนส่งฟังจากทางท่านผอ.ขนส่งจังหวัดเนี่ยนะฮะ
ครับครับ
ท่านก็อธิบายให้ฟังเลยว่า ในปัจจุบัน ที่เป็นรถตู้เนี่ยรถตู้โดยสารเนี่ยนะฮะแล้วก็รถที่เป็นรถบัสเนี่ยนะฮะ
ครับ
รถโดยสารขนาดใหญ่นะครับแล้วก็รถที่เรียกว่า ผู้ประกอบการทางด้านขนส่งเนี่ยนะครับ เขามีระบบ เราอาจจะรู้จักมันละ GPS แต่เขาอธิบายว่านะฮะ คือ คันไหนที่ขับรถเร็วเนี่ยมันจะขึ้นสีแดงเลยมันจะขึ้นจอสีแดง
อื ม
นะครับแล้วก็ ถ้าขึ้นปุ๊บเนี่ยก็จะมีโทรศัพท์มาหา
อ๋อ
นะครับ แล้วก็จะคล้ายๆกับว่ามีมาตรการลงโทษเพราะงั้น พวก ท่านที่เป็นผู้ประกอบการท่านก็จะมีความเกรงกลัวเพราะงั้น ถ้าดูจากสถิติย้อนหลังสถิติที่เกิดขึ้นกับรถโดยสารรถตู้สาธารณะต่างๆนะเดี๋ยวนี้แทบจะไม่มีเลยแทบจะไม่มีเพราะว่ามีการคุมแล้วก็วันนี้เองท่านขนส่งจังหวัดก็
ครับครับ
ร่วมกับทางสาธารณสุขนะก็จะมีการ ตรวจแอลกอฮอล์ เรียกว่าใครที่เป็นรถตู้รถโดยสารเข้ามาที่อาเขตนะฮะที่เชียงใหม่นะ
คนขับต้องแอลกอฮอล์เป็นศูนย์
ก็จะโดนตรวจนะฮะ
อื ม
ตรงนี้ก็ถ้าหากฟังหรือว่าชมรายการนี้อยู่ก็ท่านก็ต้องเข้าใจว่ามันเป็นมาตรการ
ครับ
ซึ่งถามว่าช่วงปกติก็ทำอย่างเงี้ยแล้วช่วงสงกรานต์นี่ก็เพิ่มความเข้มข้นขึ้นนะของตำรวจเมื่อกี้มีการประชุม ประจำวันนะ ที่สำนักงานปภ.จังหวัดผมเป็นประธานอยู่นะฮะ
ครับ
ก็ ทางตำรวจก็ แจ้งว่าในช่วงนี้ก็คือประชาชนอาจจะไม่ได้รับความสะดวกเหมือน2 ปีที่ผ่านมาเพราะว่า โควิดนี่ก็แนวโน้มขาลงเนาะ ก็ เรื่องของการ เตือนสติการสร้างจิตสำนึกของพี่น้องประชาชนก็ต้องกลับเข้ามาเหมือนเดิมก็คือใครที่ทำผิดจราจรก็อาจจะเจอด่านต่างๆก็ถือว่าเป็นการ อำนวยความสะดวกแล้วกันนะอย่าไปคิดว่าไปจ้องจับผิด
อืม ครับ
พี่น้องประชาชนอะไรต่างๆนะส่วนของมาตรการ ของ การติดตามสถานการณ์เรามีประชุมประจำวันอยู่แล้วนะ
ครับครับ
เราก็จะมีเรื่องของให้ รถบรรทุกที่ปกติก็จะวิ่งตามถนนต่างๆหนทางต่างๆรถ บรรทุกน้ำมัน บรรทุกสินค้าขนาดใหญ่10 ล้ออะไรต่างๆเนี่ย
ที่เป็นรถพ่วงรถสิบล้ออะไรอย่างเงี้ยนะหัวหน้าครับ
ก็เป็นสิ่งที่เราทำกันมาทุกปีแล้วว่าเราทางขนส่งก็จะแจ้งให้
ครับครับ
เขาเรียกว่าหยุดวิ่งในช่วงนี้นะในช่วงของ
อ๋อ
11 ถึง 17 เมษายนนั้นก็จะหยุดวิ่ง
ครับครับ
ส่วนถนนที่กำลังก่อสร้างอยู่เนี่ยนะฮะ ก็ยกอย่างเช่นถนนสาย 108 ที่ไปฮอดนะครับเส้นที่ ที่อยู่ทาง ต่อจาก
อ๋อไปฮอดไปแม่เสลียงโซนนู้นเหรอฮะหัวหน้าครับ
คันคลองชลประทาน ใช่ครับกำลังก่อสร้างเนี่ยนะ
ครับครับ
ก็ทางแขวง ทางหลวงที่รับผิดชอบอยู่ก็จะแจ้งทางผู้ประกอบการว่าช่วงนี้งดคือไม่ใช่เอาหินเอาทรายเอาอะไรมากองไว้นะ
อื
ก็คือให้งดเลยในช่วงนี้เพราะว่า
ม ครับครับ
บางครั้งเนี่ยการเดินทางช่วงกลางคืนเนี่ย นะครับ จุดที่ทำให้เกิดอันตรายก็คือไอ้ตรงเศษวัสดุอะไรที่มันกองอยู่เพราะงั้นช่วงนี้ก็จะขอ
ครับ
ผู้ประกอบการ ให้งดนะฮะ ก็มาตรการทั้งในส่วนของจังหวัดก็ทำเต็มที่ครับตามหลักการบริหารจัดการเรื่องของรถ safety เรื่องของการความปลอดภัยทางถนนนะฮะ แล้วก็จะมีทางอำเภอแล้วก็ท้องถิ่นนะท่านก็ ในอำเภอเมื่อวานผมไปที่อำเภอจอมทองนะท่านในอำเภอจอมทองก็น่ารักมากนะครับท่าน ใส่ชุดข้าราชการผมไปเจอท่านเรื่องของการไปดูเรื่องของภัย น้ำท่วมนะฮะเมื่อวันที่7นะที่ผ่านมานะท่านก็เล่าให้ฟังว่าท่านเพิ่งกลับจากการตรวจ
ครับ
เยี่ยมด่านของอำเภอซึ่งก็จะมีถึงด่านปกติแล้วก็ด่านชุมชนด้วยนะครับ ซึ่งทางอำเภอก็เข้มแข็งนะเพราะว่าจริงๆแล้วอำเภอแล้วก็ท้องถิ่นก็จะรู้ปัญหามากกว่าจังหวัดจังหวัดก็จะเป็นหน่วยที่เป็น
อืม
center นะเป็น war room อะไรต่างๆนะครับ
ครับ อืม
ก็มาตรการทุกอย่างฮะขึ้นตรงดอย ที่ขึ้น ประชาชนไปนมัสการเนี่ยอย่างเช่นดอยสุเทพ
ดอยสุเทพครับ
ดอยอินทนนท์ใช่ไหมฮะ
เราก็จะเจออีกหนึ่งด่านตรงนั้น
ครับ ก็จะมีมาตรการเป็นพิเศษทางขนส่งก็จะไปสุ่มเพราะบางทีมีการ
ครับครับ
แอบนะภาษาชาวบ้านเขาเรียกลักไก่อะนะฮะลักไก่ของ
อื ม
ผู้ประกอบการรถตู้ที่ไม่ได้จดทะเบียนแล้วก็พาขึ้นไปบางทีรถตู้ไม่ได้ มาตรฐานนะสภาพไม่ดีเงี้ยก็จะมีการสุ่มตรวจเพื่อให้
ครับ
ไม่ใช่ว่าใครอยากจะทำอะไรก็ทำนะตรงนี้ต้องเน้น
ครับ
safety ของประชาชนเป็นพิเศษนะครับ
ครับจริงๆคุณผู้ชมการที่เราขับรถไปไหนแล้วเราเจอด่านผมว่ามันอุ่นใจนะครับอย่าเลิกลักหรืออย่ากลัวเพราะอย่างน้อย ถ้าเรากำลังจะง่วงพอเราเจอด่านเราสามารถแบบจุดออกพักทั้งรถพักทั้งคนได้แล้วก็รถมีปัญหานี่คือเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลให้เพราะว่าเขาก็จะร่วมกันกับทางวิทยาลัยเทคนิคบ้างทางขนส่งบ้างที่จะคอยแบบตรวจเช็ครถให้เติมลมยางอะไรอย่างเงี้ยนะครับบริการกาแฟด้วยสำหรับในแต่ละจุดตรวจจุดสกัดของเรา
ตรงจุดที่ง่วงเนี่ยนะฮะเรื่องของง่วงเนี่ยนะฮะ
ครับ
ข้อมูลไม่ได้โชว์เยอะว่าเกิดจากการง่วงนะฮะ
ครับ
แต่จากข้อสังเกตของผมเนี่ยก็คือว่า หากมีอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับความง่วงเนี่ย หนึ่งครั้งเนี่ยนะฮะ ความรุนแรงนี่มันจะมากกว่าอย่างอื่น
อืม
ยกตัวอย่างเช่น มันมีรถสวนเลนกันใช่ไหมครับแล้วง่วงเนี่ยมันก็จะเกิดอาการที่ว่าการประสานงา
ครับ
ถ้าหากประสานงา รถใหญ่กับรถเล็กรถเล็กก็แทบจะ ถ้ามันมีความรุนแรงใช่ไหมแล้วก็เป็นการชนต้นไม้ด้วยนะเพราะงั้นเรื่องของง่วงเนี่ยทางผมเองก็มีประสบการณ์ส่วนตัวนะฮะก็เคยวูบไปหนหนึ่งก็หลังนั้นก็เคยวูบหมายความว่าตั้งสติได้ทัน
ครับครับ มันหลับในวุบหนึ่งใช่ไหมครับหัวหน้าครับเวลาครับ
แป๊บเดียวนะฮะ ก็คิดว่าถ้าแมตช์นั้นไม่ฟื้นขึ้นมาปุ๊บก็ป่านนี้ก็ไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้นะฮะก็น่าจะเรียบร้อยไปแล้วนะครับก็
อืม ครับครับ
เตือนสติว่านะฮะ คือหลายครั้งที่เราคิดว่าเราต้องรีบไปจริงๆชีวิตมันไม่ได้รีบร้อนขนาดนั้นหรอกมันวางแผนได้นะ
ครับ ขับไวขับช้าถึงที่หมายเหมือนกัน
เราจะหยุด แล้วก็หยุดสักหน่อยหนึ่ง10 นาทีอ่ะ
ครับ
10 นาทีนี่ช่วยได้เลยนะฮะ
ขอได้สักงีบหนึ่งก็ยังดีคุณผู้ชมสำหรับคนที่ขับเพราะอย่างน้อยคือเรารับผิดชอบชีวิตของผู้โดยสารที่อยู่บนรถทุกๆคนถึงแม้ว่าจะเป็นเฉพาะครอบครัวก็ตามแต่นะครับนั่นเป็นมาตรการของทางจังหวัดเชียงใหม่เอกเห็นว่าเรามีศูนย์ป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุทางถนนศูนย์นี้ตั้งอยู่ที่ไหนครับหัวหน้าครับ
ครับผม ตรงศูนย์เนี่ยนะฮะก็ตั้งอยู่ที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่นะครับชั้น 2 ที่แถวขวงสิงห์นะฮะ
สำนักงานเราเลยนะครับหัวหน้าครับ อ๋อครับครับ
แถวขวงสิงห์ก็ ศูนย์นี้ก็ ตั้งขึ้นมาเนี่ยนะครับประชุมวันนี้เป็นวันแรกนะที่ผมได้นำเรียนไปว่าผมเป็น
ครับ
ประธานการประชุมนะพอดี ได้ <coughs> รับมอบหมายนะฮะ ก็ศูนย์นี้มีตั้งขึ้นมาเนี่ยเราก็จะมี ข้อมูลมีสถิติต่างๆนะครับอยู่
อืม
ในศูนย์นะครับมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ครับ
มีมาร่วมประชุมกัน ทุกๆวันจนกระทั่งไปถึงวันที่ 18 นี่ก็จะเป็นสุดท้ายก็เพราะว่าการดูแล7วันสัญจรปลอดภัยเนี่ยก็คือตั้งแต่
อ๋อ ครับ
11 ถึง 17 นะก็วันนี้เป็นการประชุม วันแรกนะฮะที่ร่วมประชุมก็จะมี หน่วยงานแล้วก็ภาครัฐเนี่ยแล้วก็ทางภาคเอกชนก็มา ร่วม คุยกันนะครับมาแลกเปลี่ยนมาเอาข้อมูลมาดูกันนะฮะ
ครับ
ศูนย์นี้ก็คือเป็นศูนย์ภาษาที่เข้าใจง่ายคือเป็นวอลลุ่มนั่นเองเป็นวอลลุ่มเราอาจจะคิดว่าเอ๊ะ
อ๋อ
มันอาจจะไม่มีอะไรแต่ว่าเป็นนโยบายของทางจังหวัดแล้วก็ของทางรัฐบาลอยู่แล้วที่จะ ให้มีกลไกที่จะมาดูแลเรามีศูนย์ ที่ส่วนราชการเข้ามาร่วมประชุม บางท่านหัวหน้าส่วนก็มาประชุมด้วยตนเองนะฮะ
ครับ
แล้วก็เราก็จะมีการซูม กับทางอำเภอนะฮะอำเภอนะฮะเพื่อที่ จะได้ข้อมูลในเชิงลึกยกอย่างเช่นว่าเมื่อเช้านี้ก็จะมี นะครับการคุยรายละเอียดเรื่องของการเสียชีวิตทั้งสองเคสก็คือที่จอมทองแล้วก็ที่ ชัยปราการนะฮะ
อืม
วันนี้เสียชีวิตสองรายนะสองรายที่จอมทองแล้วก็ที่ชัยปราการนะแต่ที่ชัยปราการเนี่ยจริงๆผมคิดว่านะ
ครับครับ
เป็นสถิติที่อาจจะไม่ค่อยเกี่ยวกับเรื่องของ ความปลอดภัยทางถนนเท่าไหร่เพราะว่าคนที่ขับน้องผู้หญิงคนที่ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะฮะอายุ21
ครับ
ปีเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ท่านเป็นลมชักฮะ
อ๋อกำลังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วเกิดลมชักระหว่างขี่มอเตอร์ไซค์
ใช่ เป็นลมชักเท่าที่ฟังข้อมูลมานะ
ครับครับ
ซึ่งในเคสนี้ก็คือ ทางอำเภอก็ให้ข้อมูลว่ามาตรการต่างๆเขาก็ทำมาหมดด่านชุมชน
อื ม
นะครับการป้องกันการประชาสัมพันธ์ก็ทำหมดนะแต่ว่าเป็นปัญหาเรื่องของสุขภาพไง
ครับครับ
ก็คิดว่าจริงๆเชียงใหม่อาจจะ ถ้าตามหลักนะผมว่าแค่หนึ่งรายเอาเนี้ยนะ
ครับครับ
ก็จริงๆไม่อยากให้มีสักรายเลยอยากให้เป็นศูนย์นะฮะผม ก็ภาวนาทุกวันก็ไม่ให้มีอุบัติเหตุนะครับ
ครับ เราในฐานะคนทำงานเราก็อยากให้มันเป็นศูนย์เพื่อชีวิตของประชาชนนั่นเองนะครับ
ครับผม
นั่นก็เป็นเรื่องของศูนย์ป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงสงกรานต์ก็จะมีการวิดีโอคอลกับนายอำเภอนะครับทั้ง 24 อำเภอ 25 อำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับอีกอันนึงหัวหน้าเอกเห็นเรามีการใช้กล้อง CCTV เชียงใหม่เราถือว่ามีเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับหัวหน้าครับ
ของเชียงใหม่เนี่ยกล้อง CCTV ที่เรามาใช้เนี่ยมันจะมี อยู่ สองสามประเภทนะก็อันแรกก็จะเป็นพวกตรวจจับ
ครับ
คนที่ไม่สวมหมวก
อื
ตามแยกนะฮะ
ม
ซึ่ง ไอตัวที่เป็นจับหมวกเนี่ย
ครับ
ผมขออนุญาตประกาศชื่ออำเภอแล้วกันนะมีที่ แม่ริมสันทรายสารภีอำเภอเมืองแล้วก็ที่หางดง
แม่ริมสันทรายสารภีอำเภอเมืองและหางดง
ครับ ต
ห้าอำเภอครับ
ัวนี้ใช้มาสักพักแล้วนะใช้มาตั้งแต่ประมาณปี64อ่ะ
ครับครับ อ๋อ
ประมาณปี 64ต้นปีอ่ะนะฮะ
ครับ
ระบบนี้ มีเขาเราก็ใช้ระบบ AI ใช่ไหม Artificial Intelligence นะก็คือสมองกลนะเขาก็
อืม
กล้องเขาก็จะสแกนก็จะจับดูนะ
ครับครับ
ถ้าคนไหนไม่สวมหมวกปุ๊บเนี่ยเขาก็จะ ถ่ายป้ายทะเบียน นะครับแล้วก็จะมีการปรับนะครับซึ่งอัตราโทษนะพี่น้องครับ
ครับ
อัตราโทษนะ400 บาทคนขับ คนซ้อนท้าย
คนขับ 400
800
ซ้อนท้ายอีก8ถ้าคันนั้นทั้งซ้อนทั้งขี่ไม่ได้สวมหมวกกันน็อก ก็1,200แล้วนะครับ
ครับ
อืม
1,200ก็ เอาไปเที่ยวตรงไหนสักแห่งหนึ่งได้ที่พักหนึ่งคืนได้อาหารฟรีหนึ่งมื้อด้วยนะเสียดายตังค์นะท่านอย่าไปทำผิดเลย
โอ้ใช่ครับ โอ้กินหมูกระทะนี่คืออิ่มเลยนะครับกินได้หลายคนด้วย
ครับผม ครับผมอย่าไปทำผิดเลยนะ ระบบนี้คือนำมาใช้เนี่ยสามารถที่จะลด เขาเรียกอะไรนะลดไอเพิ่มอัตราการสวมหมวกเนี่ยเพิ่มขึ้น
ครับอืม
25% ก็คือ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยโควิดก็ไม่ต้องไปใกล้เขาละก็ใช้ส่องมาจากตรงไหนก็ไม่รู้ผมก็ไม่บอกกัน
ครับครับ อ๋ออันนี้คือแบบหนึ่งที่ตรวจจับสำหรับหมวกกันน็อกอีกแบบหนึ่งเขาจับยังไง
นะครับผม อีกแบบหนึ่งก็จะเป็น กล้องที่เขาซ่อนอยู่นะผมว่าเขาซ่อนอยู่ตรงไหนมัน
ครับ
อันนี้ก่อนผมมาได้5 เดือนเนี่ย ก็ ประมาณ 2-3 ปีก่อนก็ มีการนำกล้องเข้ามานะเขาจะว่าเป็นการบริจาคจากมูลนิธิ Safer Road นะฮะ
ครับ
ก็มาติดตั้งนะฮะ ซึ่งท่านผู้ใช้รถของเชียงใหม่ก็น่าจะรู้ดีมั้งเพราะว่าขับไปก็จะมีจอข้างบนนะท่านก็จะเห็นนะ เขาขับไปปุ๊บเนี่ยถ้าไปแตะที่ เกิน100ใช่ไหมเขาก็จะบอกว่าออกไปสั่งต่างๆนะฮะ
ครับ อืม
ซึ่งก็มีนัยสำคัญนะทำให้ ผมดูตัวเลขนะที่ผมอยู่ใน ที่ผมมีอยู่นะฮะ
ครับ
ทางหลวง118เนี่ยก็คือทางหลวงที่เชียงใหม่เชียงรายใช่ไหม ก็อุบัติเหตุลดลง หลังจากมีกล้องนะ
อ๋อครับครับ
ลดถึง 93%
ครับครับอุ้ยเกือบร้อยนะครับถือว่าเยอะทีเดียวหัวหน้าครับ
ลดเยอะนะฮะ ทางหลวง108เนี่ยนะครับ ลดลง 32%
ครับ
ซึ่งก็ ตอนนี้คือที่เป็นปัญหาที่เราคุยกันอยู่ก็คือว่า บางทีเนี่ย คนที่โดนใบสั่ง ticket เนี่ยไม่ไปจ่ายส่งสตังค์เนี่ยตอนนี้ท่านไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวระบบเชื่อมมันมาแน่นอนนะเพราะงั้นใครก็ตามที่โดนต่างๆท่านมีปัญหาแน่นอนนะเพราะงั้นขอความร่วมมือแล้วกันว่าอย่าไป ใช้ความเร็วเยอะ จำได้ไหมครับสี่ปัจจัยหลัก1เร็ว2ตัดหน้า
เมา 3
แล้วก็เมา แล้วก็รถจักรยานยนต์
อันนี้4อย่าง
จักรยานยนต์อาจจะไม่ใช่ปัจจัยแต่ว่าเป็นสิ่งที่มีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะ คือถ้าท่านขับรถออกถนนเนี่ยท่านพึง ระลึกเลยว่า โอกาสอุบัติเหตุ เกิดกับมอเตอร์ไซค์นี่มีมากกว่ารถยนต์เนี่ย ที่ถึงขั้นจะต้อง admit กัน มากกว่ารถยนต์เยอะมากนะครับ ก็ไม่ได้บอกให้เลิกใช้นะแต่ว่าให้ใช้อย่างระมัดระวังนะขับขี่ปลอดภัยเปิดไฟใส่หมวก นะฮะไอ้พวกกระจกที่มันอยู่ตามรถก็อย่าไปเอาออกเลยนะ
เพราะบางทีแบบได้มาแล้วแต่งแล้วก็หรืออาจจะใส่อันเล็กๆแทบจะมองไม่เห็นเลยอันนั้นก็อย่าดีกว่าเขามาอย่างไงก็ใช้อย่างนั้นดีกว่า
ครับมันมีหลักอยู่นะสำหรับเรื่องของความปลอดภัยท่าน ให้ดูอยู่สามเรื่องเนี่ยหนึ่งก็คือเรื่องของ คน แล้วก็รถสองถนนสามถนนสอง หนึ่งคนสองรถแล้วก็สามถนนนะคนก็คือพวกเรานี่แหละพวกคนใช้รถนี่แหละ
ครับ
เราไม่มีขับขี่แล้วก็ไม่ต้องไปขี่ใช่ต่างๆแล้วก็เรื่องของรถก็คือ เรื่องของยางเรื่องของสภาพรถต่างๆเบรกต่างๆนะถนนก็คือถ้าเรารู้ว่าถนนตรงนั้นไม่ปลอดภัย แสงสว่างไม่มีเราก็ต้องพยายามใช้ความระมัดระวังหรือหลีกเลี่ยง
ครับ
นะครับประมาณนั้น
ครับนั่นเป็นสิ่งที่ท่านผอ.เชียงใหม่ได้ฝากกับเราไว้นะครับสำหรับเรื่องของการป้องกันอุบัติเหตุนะครับในช่วงสงกรานต์นี้บนท้องถนนนะครับที่เราจะต้องย้ำเตือนกันนะครับซึ่งหน่วยงานทุกอย่างเตรียมพร้อมแต่เราเองก็ต้องพร้อมทั้งคนแล้วก็พร้อมทั้งรถสำหรับการเดินทางมาเที่ยวมาภูมิลำเนาในช่วงนี้หยุดยาวทีเดียวเลยนะครับนี่เป็นความพร้อมต่างๆของทางจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ต้องขอบพระคุณครับสำหรับหัวหน้าอรุณปินตาครับหัวหน้าสำนักงาน ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ที่มาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ขอบพระคุณครับหัวหน้าครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวไว้โอกาสต่อไปหรือจะเป็นช่วงวันหยุดยาวอาจจะต้องรบกวนหัวหน้าอีกครั้งหนึ่ง
ได้ครับยินดีครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อกับมาตรการต่างๆของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเขามีมาตรการอย่างไรกันบ้างช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ